นี่นะคะ เกิดดีมากๆค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วิธีการเพาะกะเพรานะคะ อันนี้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะเฮาซับน้ำให้หมาดๆนะคะ พี่น้องจ๋า พรมน้ำให้ทิชชู่เปียกๆจักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาเม็ดใบกะเพราใส่ในนี้นะคะ เม็ดกะเพรานะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้จะเป็นการเพาะเม็ดกะเพรานะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ พี่น้องจ๋า เสร็จแล้วก็จะพับมาแบบนี้นะคะ พับทั้งสองด้านนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเอามาใส่ถุงพลาสติกค่ะ ถุงซิปนะคะ ปิดไว้ค่ะ นี่นะคะ เป็นถุงซิปปิดไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนวันที่กำกับไว้นะคะ ว่าเขากล้ามือใดนะคะ เขาเพาะเมล็ดวันที่4เมษายนนะคะ 4 เมษายน 2020 นะคะ มาเบิ่งว่าเขาสิใช้เวลาจักมื้อนะคะ ที่เขาจะงอกออกมานะคะ เดี๋ยวเราติดตามผลกันต่อไปค่ะ อันนี้เขาจะพามาเบิ่งต้นกล้านะคะ ที่เขา ทดลองเพาะนะคะ ในกระดาษทิชชู่นะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ ซึ่งเขาทดลองเพาะเมล็ดแมงลักนะคะ นี่นะคะเขาเพาะเมื่อวันที่5 เมษายนนะคะ แล้วก็มีกะเพราอยู่ถุงหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาสำรวจเบิ่งนะคะ ว่าเขาจะเกิดบอนะคะ อันนี้เป็นกะเพรานะคะเขาเพาะเมื่อวันที่4 เมษายนนะคะ เบิ่งเขาก็จะ บ่ค่อยเกิดปานใดนะคะเขาสามารถส่องกับแดดเบิ่งแบบนี้ได้นะคะ รู้สึกว่าก็จะบ่ค่อยเกิดนะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะมาเปิดถุงเบิ่งนะคะ นี่นะคะ เป็นกะเพราถุงเดียวนะคะ แล้วถุงนี้นะคะ ใบแมงลักค่ะพี่น้องจ๋า เพาะเมื่อ5 เมษายนนะคะ อันนี้ รากงอกออกมาเต็มเลยนะคะ พี่น้องเบิ่งแน่ นี่นะคะ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เฮาทดลองเพาะนะคะ ในถุงพลาสติกในกระดาษทิชชู่นะคะ พี่น้องจ๋านี่นะคะ ถุงนี้เกิดดีมากๆค่ะ พี่น้อง ลืมเบิ่งเขานะคะ เพาะทิ้งไว้ลืมเบิ่งเขานะคะบัดนี้มาเบิ่งอีกเทื่อนึงรากเขาออกมายาวแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า นี่อีกถุงนึงนะคะ ถุงนี่จนเกิดใบเขียวแล้วค่ะ พี่น้องเบิ่งนะ นี่ เขาเบิ่งกับแดดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นใบแมงลักนะคะ ถุงนี่เกิดใบเขียวแล้วค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะคะ มื้อนี้เขาจะมาย้ายเขาลงกระถางนะคะ อันนี้อีกถุงหนึ่งนะคะ ถุงนี่กะงอกบ่ค่อยดีปานใดนะคะ หมายถึงว่าเขางอกบ่ทันได้หมดนะคะ นี่ค่ะ นี่อีกถุงหนึ่งนะคะ ถุงนี่กะงอกมาพอสมควรนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ รากมาเต็มเลยค่ะ นี่อีกถุงหนึ่งค่ะ ถุงนี่กะรากยาวแล้วนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ เต็มเลยค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาเอามาเพาะใส่ดินนะคะ หว่านเม็ดเขาลงดินเลยนะคะ เขาบ่เกิดค่ะ พี่น้องจ๋า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาอาจจะ กล้าเขา หมายถึงซ่าเกินไปนะคะ เพราะว่าเขาก็ ใหญ่บ่ทันแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็จะ ถึงหน้าหนาวประมาณนี้นะคะ แต่ว่าปีที่แล้วนี่เพาะพริกนะคะ เกิดหลายค่ะพี่น้องจ๋ากำลังหน่วยกำลังดอกนะคะ หน้าหนาวมาก หิมะตกค่ะบ่ได้กินเลยค่ะ พี่น้องจ๋า ได้กินน้อยเดียวหนึ่งนะคะ ได้กินเฉพาะบางต้นนะคะ พริกใหญ่พริกจินดาที่เอามาจากไทยนะเสียดายแห้งค่ะพี่น้องจ๋ากำลังหน่วยกำลังดอกเลย เสร็จแล้วเราเอาไปไว้ห้องใต้ดินนะคะบ่รอดค่ะพี่น้อง เปิดไฟให้เปิดเครื่องทำความร้อนให้กับบ่รอดนะคะ นี่นะคะ เราจะเอามาใส่ถาดผักประมาณนี้นะคะ แบ่งเขาออก กะหากระถางไป อันนี้เป็นดินปลูกนะคะป้าป้าเพิ่นไปซื้อมาให้เมื่อเช้า3ถุงนะคะ ป้าป้า ฮัลโหล
Hallo.
อันนี้เป็นส่วนที่เขาแยกไปเมื่อวานนะคะ ผักสลัดนะคะ หันหลังให้แป๊บเดียวค่ะน้องอเล็กมาขว่ำกระถางทิ้งนะคะ นี่ คนนี้แหละค่ะนี่ เผลอบ่ได้มาขว่ำกระถางทิ้งนะคะ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อน อันนี้เป็นของวันที่4 เมษายน 2020 นะคะ เป็นใบกะเพราถุงเดียวค่ะ เดี๋ยวมาเปิดบ้างค่ะ นี่นะคะ ว้าวเขาเกิดหลายอยู่ค่ะพี่น้องเบิ่งนะ นี่นะคะ เขาเกิดหลายอยู่นะคะ ใบเขียวแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งด้านนี้แห้งหลายค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ด้านนี้ก็เกิดเต็มเลยค่ะเขาอาจจะแนมบ่เห็นตอนเขาส่องในแดดนะคะ เพราะว่าเขา ตัวเนี้ยเขาใส่กระดาษทิชชู่2แผ่นนะคะ เขาอาจจะหนาเกินไปแนมบ่เห็นนะคะ นี่พี่น้องจ๋า ส่วนถุงนี้แมงลักนะคะเบิ่งถุงแมงลักกันนะคะ อันนี้เขาเฮ็ด2ห่อในถุงเดียวค่ะพี่น้องจ๋า นี่ เบิ่งรากเขานะคะ อันนี้เป็นแมงลักนะคะ เพาะได้5 มื้อค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่ รากเขางอกมาเต็มเลยค่ะพี่น้อง
Schau doch was da noch an.
อันนี้เป็นแมงลักนะคะ พี่น้องจ๋า ต้นน้อยค่ะพี่น้อง แต่ว่ารากเขาออกมายาวแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นในส่วนรากของเขานะคะ แต่คิดว่าก็ต้องแยกนะคะ เดี๋ยวสิมาลุ้นกันเบิ่งนะคะ ว่าเขาจะรอดบ่นะคะ หลายค่ะพี่น้องเขาสิแยกจังไดหมดนี่ ดีใจค่ะพี่น้องเพาะได้สำเร็จนะคะ แต่ว่าขั้นต่อไปยากก็คือว่าเขาเอามาลงดินปลูกแล้วเขาจะเกิดบ่นะคะ แล้วเขาต้องอยู่ในสภาพที่แบบว่า ทั้งหนาวทั้งร้อนนะคะ พี่น้อง อันที่เป็นเมล็ดผักจากบ้านเฮานะคะ ต้องระมัดระวังในการแยกลงกระถางเลยนะคะ แบบนี้ หลายค่ะพี่น้องจ๋าจังได๋สิปลูกหมดนะคะ แยกเขาเอาไปปลูกอ่ะบ่รู้ว่าเขาจะรอดบ่นะคะ คือจังที่บอกนะคะ สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงมากค่ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวก็จะลองลุ้นกันค่ะพี่น้อง ลองผิดลองถูกไปเนาะ6ถุงค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งว่าเฮาสิแยกจังไดหมดนะคะ หลายค่ะ ก็บ่คิดว่าเขาจะเกิดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเมล็ดพันธุ์เก่าจากปีที่แล้วนะคะ ต้นเขาคือน้อยนะคะพี่น้องจ๋า สิรอดบ่น้อนี่เนาะแต่ด้านหลังเขาก็รากแท่งมาเต็มอยู่นะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเขาสิใส่หลุมหนึ่ง หลายๆต้นก็แล้วกันนะคะ เพื่อเขาบ่เกิดนะคะ เขาน้อยเกินไปนะคะ หลายค่ะพี่น้องเขาสิแยกจังไดหมดนี่ ต้องระมัดระวังในการแยกลงกระถางเลยนะคะ แบบนี้ อันนี้เขาจะปลูกกะเพราก่อนนะคะ เบิ่ง ต้นเขาน้อยมากๆนะคะ ต้นเขาน้อยมากๆนะคะเขาก็ต้องค่อยๆขีบค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แต่ว่ารากเขาก็จะยาวออกมานะคะ นี่ เดี๋ยวหลุมหนึ่งเขาจะใส่จัก2-3ต้นนะคะ พี่น้องจ๋า นี่นะคะ หลุมหนึ่งเขาจะใส่ประมาณ4-5ต้นนะคะ พี่น้องจ๋า ประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาได้คืนหนึ่งแล้วก็มื้อหนึ่งนะคะ โดยการที่ว่าเขาตั้งไว้ข้างนอกนะคะ พี่น้องแดดแห้งนะคะ ยามเว็นแล้วก็ยามคืน มื้อคืนนี่ก็คืนหนาวนะคะ เขาสดชื่นค่ะ บ่เหี่ยวนะคะ นี่นะคะ อันนี้เรามาเบิ่งยามแลงนะคะ ผลของการแยกต้นกล้าของเราก็สำเร็จค่ะ มื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งอยู่ข้างนอกนะคะ นอกบ้านค่ะ เขาบ่เหี่ยวนะคะ สดชื่นดีค่ะ ส่วนกะเพราของเราก็เกิดบ่ทันหลายนะคะ เป็นต้นน้อยๆนะคะ เราก็เอามาลงบางส่วน แล้วบางส่วนที่อยู่ในถุงเนี่ย เขาก็จะงอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาวิธีการเพาะต้นกะเพรากับแมงลักมาให้เบิ่งนะคะ แล้วก็วิธีการแยกต้นกล้าลงกระถางนะคะ พี่น้องจ๋า เพื่อรอให้เขาใหญ่แล้วก็เติบโตต่อไปค่ะ ส่วนที่มีขาวๆเนี่ยคือเป็นทิชชู่ที่ติดมานะคะ คือแบบว่าเขาถี่หลายนะคะ เขาก็เลยแบบว่าเอาทั้งกระดาษทิชชู่นะคะ มาวางลงเลยนะคะ แล้วก็เอาดินกลบเขานิดนึงนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลกันต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ